ครับ
แจกสองไซส์เลยป่ะครับพี่
ให้ฮะคนคนเดียวให้สองไซส์เลยครับคำถามอันนี้คำถามแรกขอถามพี่น้องต่างศาสนิกก่อนนะครับที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับ
สองไซส์เลย เยอะไหมครับมีมีหลายคนไหมครับ
ยกมือหน่อยครับ
โอ้เยอะนะครับเยอะครับ
อ๋อ ครับคำถามมีอยู่ว่าเวลาตอนที่ใกล้ๆจะจบภาพยนตร์เราจะเห็นว่ามันมีประเทศที่เราไปถ่ายกันนะประเทศซาอุดิอาระเบียที่มีร่มกลางเยอะๆพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับ ครับอันนั้นที่ผมไปถ่ายมาที่ประเทศซาอุดิอาระเบียคำถามก็คือว่าที่ที่ร่มกลางเยอะๆนะครับอันนั้นเป็นมัสยิดอยู่ในเมืองชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อเมืองนะครับไม่ต้องตอบชื่อมัสยิดมาก็ได้นะครับตอบชื่อเมืองมา
ชื่อเมืองมีสามพยางค์อ่ะใบให้สามพยางค์
เขาเรียก accent ก็ไม่ต้องเป๊ะก็ได้นะครับเอาว่าเข้าใจกัน
เดี๋ยวพี่พี่เตยจะนับหนึ่งสองสามแล้วค่อยยกนะครับ
ครับ ผมนับนะฮะพอดีคุณแม่ส่งผมจบวิศวะคอมพิวเตอร์มานะครับก็จะมีความสามารถด้านนับเลขมากเลยนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องพลาดนะครับ นับนะครับแล้วก็พี่น้องยกนะครับคุณมาคุณจักริดเป็นคนดูนะครับ
นั่นไงงานเข้า
นับหนึ่ง สอง ผมนับถึงสามนะครับผมนับถึงสามนะครับหนึ่งสองสามครับ โอ้โห
โอ้โห นู่นฮะด้านหลังสุดนู่นเลยครับ
ครับ
ครับพี่
คนนั้นแหละครับทีมงานครับ
โอ้
ครับวิ่งเลยครับ ถึง
ทีมงานเราจะฝึกมาเรื่องนี้นะครับเรื่องวิ่งส่งไม้นะครับ
ข้อแรกมันจะเป็นประมาณนี้ครับคือข้อแรกจะหลังสุดนู่นเลยแล้วข้อที่สองก็จะอยู่หน้าสุด แล้วข้อที่สามก็จะเป็นหลังสุด
พี่พี่น้องมุสลิมอย่าเพิ่งบอกนะครับให้ให้เขาตอบให้
อ่าเราดูซิจะได้ไหมครับ
เมืองมาดีนาค่ะ
โอ้โห
เป็นคำตอบที่
สี่พยางค์ครับ เมืองมาดีนะครับสี่พยางค์
จริงๆไม่มีคำว่าขาดนะครับชื่อเมืองมาดีนะเฉยๆก็ไม่ใช่มาดีนะนะครับ
มาดีนะ
ถูกต้องครับผม
ครับผม
ครับผมทีมงานมารับเลยครับ
คือพี่จะไม่มาร้ายแน่นอนพี่จะมาดีใช่ไหมมาดีนะ
<laughs> ฉันมาดีนะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยนะครับ